สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดถูกใจกด subscribe เข้ามาได้นะครับ โอกาสถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ฟุตบอลโลกใกล้เข้ามาแล้วนะครับเหลือเวลาแค่ไม่กี่วัน พร้อมเชียร์ฟุตบอลไปกับเราไหมโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับติดขัดประการใดสามารถสอบถามแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คืนนี้ฟุตบอลกระชับมิตรนะก็เป็นโมร็อกโกเปิดบ้านพบจอร์เจียนะราคาเปิดมาแรงนิดนึงโมร็อกโกต่อหนึ่งลูกนะครับ มาดูฟอร์มโมร็อกโกกันหน่อย หกเกมหลังล่าสุดไม่แพ้ใครเลยนะ เสมอสองชนะไปถึงสี่เกม ชนะชิลี ชนะจาเมกา ชนะไลบีเรีย แล้วก็ชนะแอฟริกาใต้ เสมอกาตาร์ แล้วก็เสมอปารากวัยนะครับ อัตราการบวกก็บวกสองแล้วโดนหารสามนะ ไม่มีเสียเต็มนะ ถือว่าอัตราการบวกดีเลย ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูเกมในบ้านของโมร็อกโกกันหน่อย โหในบ้านเล่นดีว่ะนะ เสมอแอลเบเรีย แล้วก็ชนะแอฟริกา ชนะคองโก ชนะกินี ชนะกีนีบิสเซานะ กีนีบิสเซานะ แล้วก็ชนะซูดานนะครับ อัตราการบวกในบ้านดีมากนะ ไม่มีเสียเต็มเลยนะครับ โดนหารเกมหนึ่งนะ บวกไปสี่ แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ โมร็อกโกปีนี้มาดีเว้ย ฮาคิมเซเยกบอกว่า เนอะ น่าใช่นะ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ หกเกมหลังล่าสุดจอร์เจีย โหเล่นดีนี่หว่า เสมอเกมเดียวต่อบัลแกเรียนะ ชนะยิบรอลตาร์ ชนะมาซิโดเนีย แล้วก็ชนะบัลแกเรีย ชนะยิบรอลตาร์ ฟอร์มดีบวกสี่เสียสองอัตราการบวกดีด้วย จอร์เจีย หกเกมหลัง เวลาออกไปเล่นเกมเยือนก็ชนะยิบรอลตาร์ ชนะมาซิโดเนีย ชนะบัลแกเรีย ชนะแอลเบเนีย ไปเสมอแอลเบเนีย แล้วก็ชนะบอสเนียแอนด์เซโกวีนา แล้วก็ชนะโคโซโวนะครับ ช่วงหลังเกมเยือนก็ดีด้วย จอร์เจียไม่ธรรมดาว่ะนะ เห็นเป็นทีมอย่างนี้นะ จอร์เจีย จอร์เจียเขียนออกหมูหมูหน่อยนะ แต่ไม่หมูว่ะ ช่วงหลังบวกดีนะ คิดว่าเชียร์ได้นะครับ ราคาต่อลูกเนี่ยกลัวเจ็บแน่เลย ก็ฟุตบอลโลกต้องเตะด้วยนะ แค่ไม่กี่วันคิดว่าน่าจะไม่ขาดว่ะ ลองจอร์เจียแล้วกัน เผื่อมีโอกาสเสมอนะ ถ้าแพ้ลูกหนึ่งก็เจ้าไปนะครับ หาราคาลูกควบได้ยิ่งดีเลยนะฮะ คู่นี้จัดจอร์เจียครับ ส่วนคู่สองจะไปที่ฟุตบอลกระชับมิตรนะ เป็นอิรักนะ เปิดบ้านพบคอสตาริกานะครับ คู่นี้แข่งสามทุ่มนะ สนามก็บัสลาสปอร์ตซิตี้สเตเดียมนะครับ ราคาเปิดมาคอสตาริกาต่อครึ่งลูกนะ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะ ผลงานห้าเกมหลังสุดอิรักหน่อย อิรักที่เจอไทยบ่อยนะ ไทยก็ดูเป็นรองนิดนึงนะฮะ อิรักเสมอซีเรีย แพ้โอมาน ชนะซีเรีย แพ้เม็กซิโก สี่ศูนย์ สนามกลางนะ แล้วก็เสมอเอกวาดอร์ ไม่ได้แข่งสนามนะ สนามกลางวะ สนามบัสลาสปอร์ตซิตี้ เออ สนามอิรักนะ แล้วก็คอสตาริกาชนะมาติติก เฮ้ยเล่นบอลเขาเคฟดี คอสตาริกานะ ชนะนิวซีแลนด์ เสมอเกาหลีใต้ ชนะอุซเบกิสถาน ชนะไนจีเรียนะเว้ย คอสตาริกาบอลทักษะดีนะครับ เจ้าบ้านยะเทรนเนอร์คนใหม่ก็ชาวสเปนนะ เฮซุสเซซ่านะครับ ก็เตรียมทำรายการนะพวกกัดครับนะฟุตบอลพวกอันหลับนะก็นักเตะอย่างอับดุลซาร่าแล้วก็บาฮาซาซานะครับลงสนามได้ครับส่วนคอสตาริกาก็เฮดโค้ชชาวโคลอมเบียหลุยส์เฟร์นันโดนะครับ เตรียมทีมนะไปเล่นฟุตบอลโลกปีนี้นะแค่ไม่กี่วันใกล้เผยฟุตบอลโลกนะครับอยู่สายเดียวกับสเปนญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมนีนะครับ ทีมก็ใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง คงเคาะสนามอ่ะคงเคาะนะเกมนี้นะลงลองตัวผู้เล่นครับก่อนลงสนามจริงนะครับคิดว่า ศักยภาพทีมคอสตาริกาไม่ธรรมดาอยู่นะไปเล่นฟุตบอลโลกบ่อยด้วยครับเกมอุ่นเครื่องครับระหว่างอิรักนะฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีครับแพ้กับเสมอสองเกมหลังครับคว้าชัยได้เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่เกมเหย้าในรังทำได้ดีนะคอสตาริกาฟอร์มช่วงหลังดีเยี่ยมสม่ำเสมอครับเก็บชัยสองเกมติดและทำให้คว้าชัยตลอดสี่เกมในห้าเกมหลังที่ผ่านมาผลงานไร้พ่ายห้าเกมด้วยนะครับเกมเยือนก็เล่นดีนะแมตช์นี้อิรักคิดว่า ไม่น่าจะรอดว่ะนะมีโอกาสโดนสูงนะอาจจะมองต่างกันหรือเปล่าเขาให้ใครลองอิรักอะผมต่อคอสตาริกานะราคาปองก็ต่อชอบตามกันมาได้คู่นี้ผมคิดว่าอิรักไม่ธรรมดาเชียร์ได้นะครับทีเด็ดสองคู่นี้ไม่พลาดตามกันมาได้คู่แรกก็โมร็อกโกนะต่อจอร์เจียเยอะก็ลองจอร์เจียได้เลยส่วนคู่ที่สองนี่อยู่คอสตาริกาดีกว่ามาตรฐานทีมค่อนข้างสูงครับมีโอกาสเบียดชนะได้ครับจัดได้เลยที่คอสตาริกานะครับชอบทีเด็ดแบบนี้ตามกันมาได้ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ